คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจัดส่งคุณกิตติกรนะครับกทมสั่งมาทั้งหมด 4 ชิ้น ทดสอบก่อนจัดส่งนะครับ เบอร์ 1สีแดงนะครับ ผ่านนะครับ เบอร์ 2สีเหลืองนะครับ ผ่านนะครับ เบอร์ 3สีฟ้านะครับ โอเค ทั้ง 3 ตัวทดสอบเรียบร้อยนะครับ ต่อไปชมคลิปการทดสอบนะครับ3ขามินิเทรนเนอร์นะครับ เลขการทดสอบ D983 ชมคลิปการทดสอบกันเลยครับ 983 ลายเฉพาะตัวตรงนี้ครับ ปั่นสะบัดข้อมือให้เกิดแรงยกนะครับ ผ่านครับ 4 ชิ้นทดสอบคุณภาพเรียบร้อยนะครับ หมดห่วงเรื่องคุณภาพ ลูกค้าโอนตังเรียบร้อยเดี๋ยวจัดส่งให้นะครับ ขอบคุณมากครับ